อ้าวง่วงมากเลยเหรอจ๊ะ ชะเอม ง่วงมากเลยเหรอแอปเปิลไม่เอาแล้วเหรอเอาหัวถึง แล้วอัดลุกขึ้นมาใหม่ ง่วงจริงๆง่วง หาเร็วมาดูลูกหลับ